น่าจะสองรถประมาณนะครับ หินเอามาหลายโพดครับ <laughs> ต้องมีการขนออก เพราะว่าตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางเข้าไป เป็นบันไดเป็นอิหยังเข้าไปนะครับ นี่ครับ ทรงนี้เขาเอิ้นว่าทรงหยังครับพี่น้องครับ ไม้แงนเดินบ่ หรือจั่งใด <laughs> อัปเดตบ้านยายนีนะครับ คลิปนี้ยายนีหลังจากที่เฮ็ดบ้านนะครับ เอาใส่ โอ้ ไปเอาออกแน่ ไปเอารถแน่ ออกแน่ โอ้ มีรถใหญ่มาพร้อมครับ มันเจ้าดินหินตรงนี้นะครับ ที่มันเหลือๆ เกินๆ น่าจะเกินนะครับ รถแมคโครน้อยก็เอาหินออกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศบ้านยายนี ไปอัปเดตสู่เบิ่งครับ โอ้ ต้นนี้งามเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นทาสีแล้วนะ จะเป็นสีรองพื้นไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สิปรับรอบๆ นะครับ นี่ตรงนี้จังซี่เนาะ มีการเอาหินออกนะครับ เพราะว่าเนื้อที่มันจำกัดเลยครับ เนื้อที่จำกัดติดกับถนนแบบนี้นะครับ เลยต้องเอาออกจักหน่อยครับ นี่ มื้อเช้ามาเบียวก็มาเอาไปใส่บ้านน่ะ ข้างบ้านน่ะ ประมาณจักเจ็ดแปดรถนะครับ รถเข็นน่ะ แบบไอ้นั่นน่ะเนาะ นี่ บ้านนี่ก็สิประมาณ 90% แล้วครับ เหลือทาสี เดินไฟแล้วก็ปรับรอบๆ นี่นะครับ แล้วก็มีการปูพื้นกระเบื้องด้านในแค่นั้นนะครับ นี่ครับ มื้อเช้านี่ผลงานเบียวนะครับ ใส่เอาหินน่ะ ที่มันกำลังตักอยู่นะครับ ใส่นี่ก็มาประมาณจัก นี่เลยครับ นี่เป็นต้นมะนาวนะครับ โอ้ นี่ครับ มะนาวเนาะ พื้นที่มันจะติดกันแบบนี้ครับ รั้วกั้นแบบนี้ครับ ติดกันจังซี่เลยแหละครับ นะครับก็เหลือปรับตรงนี้พื้นไปตรงนี้เนาะ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยๆก็น่าจะเสร็จแล้วครับบ้านนี้นี่ครับ ปูพื้นอย่างนี้พี่แล้ว กระเบื้อง ทั้งหมดมี3ห้องแล้วก็มีอันนี้เป็นห้องครัวครับ ห้องครัวห้องน้ำครับ ก็มี3ห้องมีห้องโถงใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็น ใบพลูกินหมากของยายป่านนะครับยายแม่ นี่ครับ พลูกินหมาก นี่ครับโอ้น่าสิได้อีกจัก2คันรถพุ่นละครับหินเพราะว่าต้อง ไล่ไปตามขอบพุ่นอีกเนาะไล่ไปตามขอบพุ่นแล้วก็ น่าจะ2รถประมาณนะครับหินเอามาหลายโพดครับ <laughs> ต้องมีการขนออก เพราะว่าตรงนี้เป็นเฮ็ดเป็นทางเข้าไปเป็นบันไดเป็นหยังเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอน เสร็จอีกเทื่อนึงนะครับว่าจะเป็นออกมาทรงไหนนะครับนี่ครับทรงนี้เขาเอิ้นว่าทรงหยังครับพี่น้องครับ ไม้แอนเดิลบ่หรือจังได <laughs> สีนี่ยังเป็นสีรองพื้นอยู่นะครับบ่เป็นสีจริงยังบ่เป็นสีจริงเนาะ น่าจะเป็นสีรองพื้นแล้วก็ ปรับด้านนอกแล้วก็ปูกระเบื้องด้านในแล้วก็เดินไฟน่าจะ เสร็จครับอีกบ่โดนครับ แม่งนี่ <laughs> โอ้ย ครับ หนึ่งรถเต็มๆ เลย ที่เหลืออยู่ก็น่าจะเหลืออีกประมาณรถหนึ่งนะครับนะ ตรงนี้ปรับปรุงเป็นบันไดนะครับ บันไดทางขึ้นเข้าบ้านตรงนี้ เข้าบ้านตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็สิปรับจักหน่อย ปรับจักหน่อย แล้วก็ด้านข้าง น่าจะเรียบร้อยนะ สถานที่ก็แคบจักหน่อยครับ เป็นซอยลงมาเนี่ย เขือคืน โอ้ เหลืองอร่ามเลย นี่หัตถกรรมฝีมือคือกันตัวนี้เนาะ สานแหครับนี่ อยู่ว่างๆ ก็นั่งสานแหไป ยังห่างที่เท่าใดก็ โอ้ พอดีเนาะนี่เนาะ ส่ำนี่ ห่างประมาณนี่ครับ โอ้ ได้หลายผืนแล้วมั้งเราเนี่ย นี่ครับ แห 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 ดำนาแล้ว ไปที่เดือนนี้ มิถุนา กรกฎา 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 สิงหา โอ้ หลายเดือนอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะ มันว่าเฮ็ดเฮือนหน้าฝน หน้าฝนหน่อยก็ฝนตก เออ หมดไปหลายปานใดแล้วเจ๊
เป็นล้านกว่า
<laughs> เป็นล้านกว่าแล้วซั่น